สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสาร VNL 2024 กันครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมามากมายเลยครับ ว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพรอบสุดท้าย VNL 2024 ซึ่งล่าสุด FIVB Volleyball World ได้ออกมาบอกอย่างเป็นทางการแล้วครับ ประกาศแจ้งให้ชาวโลกได้รู้นี่เลยครับ FIVB ใช้ภาพนี้ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรสุดปังมากๆเลย แล้วก็แจ้งว่าไทยแลนด์คือเจ้าภาพไฟนอล VNL 2024 อย่างเป็นทางการครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยด้วยครับ จะได้รับชมจะได้ติดตามสาวไทยของเรา หรือว่าจะเป็นทีมดังๆ อันดับต้นๆของโลกที่จะเข้ามาแข่งขันในประเทศไทยของเราอีกแล้วครับสำหรับปีนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ มากๆเลยครับ แล้วนี่แหละครับแน่นอนว่าประกาศว่าเมืองไทยเป็นเจ้าภาพรอบไฟนอลแบบนี้ โพสต์ได้ 10 นาทีในเพจหลักของ FIVB มียอดไลค์กว่า 2,000 ไลค์เลยครับ นี่แค่ 10 นาทีเองครับ สุดยอดสุดปังเลยแฟนๆชาวไทยไม่ทำให้ FIVB ผิดหวังอยู่แล้วครับ เรียกเรตติ้งได้สุดปัง ยอดไลค์พุ่งกระฉูด ตั้งแต่ยังไม่เริ่มการแข่งขันเลยจริงๆครับ ก็รอชมรอเชียร์ครับสำหรับสาวไทยของเราจะลงแข่งขัน VNL 2024 ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จากนั้นเดือนมิถุนายนก็จะมาไฟนอลที่กรุงเทพประเทศไทยของเรานั่นเองครับ สู้ๆนะครับสาวไทยรอเชียร์เลยครับ เชื่อได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกจะประทับใจกับการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ของไทยเราอีกอย่างแน่นอนครับ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคน